นี่ครับโอ้โหมีระดับน้ำให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมมี ไมค์จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับใครที่มองหาไมค์ที่ ไม่แรงเกินไปราคาไม่แรงเกินไปนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่สองร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับตอนแต่ก่อนมันอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทนะครับนี่นะครับแล้วก็ผมสั่ง ขาตั้งกล้องมา หกสิบกว่าบาทนะครับผมสำหรับที่ท่านที่ต้องการ ใช้แบบทุนน้อยๆนะครับของถูกๆหน่อยนะครับ ก็สั่งตอนนี้ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นโปร ขนาดนั้นนะครับเราก็ เลือกอ ตัวแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไมค์ตัวนี้นะครับผมจะมา ทดสอบเสียงแล้วก็ มารีวิวให้ดูว่าเสียงเนี่ยมันจะดีหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ผมใช้ไมค์จาก หูฟังนะครับของโทรศัพท์รีวิวอยู่นะครับ ระบบ iOS นะครับแต่ก่อนผมจะใช้ ไมค์ตัวนี้นะครับไมค์ตัวนี้แต่ว่าเสียงมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ค่อยดังนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะสายมันสั้นหรือว่ายังไงนะครับ ผมก็เลยต้อง ตัวนี้อยู่ที่พันกว่าบาทนะครับ ไมค์ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบกว่าบาทนะครับสำหรับท่านที่มองหาไมค์ราคาถูกๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่า มันจะเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับกล่องก็จะบุบๆนิดนึงนะครับจะเกิดจากการขนส่งนะครับ เรามาดูคุณภาพของไมค์กันเลยดีกว่าครับ นี่ครับโอ้โห เขาบอกว่ายาวประมาณหกเมตรนะครับ หมดแล้วครับ อ๋อ ตัวนี้ก็จะเป็นโฟมนะครับโฟมใส่น่าจะเป็นโฟมใส่หัวไมค์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่หนีบ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ตัวแปลงแจ็คเสียงนะครับเสียบจาก เสียบกับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีฐานมาให้ด้วยนะครับ ฐานนี้ก็เป็นฐานแบบนาฬิกานะครับนี่ครับ ฐานเป็นแบบฐานนาฬิกานะครับ นี่ครับ ซื้อมานี่ยังไม่ได้ลองเลยครับเนี่ยมารีวิวเลยนะครับถ้าไม่ไม่ดังไม่ติดก็ นั่นแหละฮะ นี่ครับสวิตช์นะครับ off ปิด on เปิดนะครับเดี๋ยวเราจะ มาขันดูนะครับ เอา อ๋อ นี่นะครับฐานมันอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ฐานแล้วก็ <coughs> รีวิวเสียงให้ดูเลยนะครับ ใส่ยังไงวะเนี่ย บวกขึ้นบนนะครับลบลงล่างนะครับอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ก็ปิดเลยครับ อุ้ย มา เราจะเทสกันเลย
อ่าได้แล้วครับตัวนี้เสียงชัดไหมครับหนึ่งสองสามสี่ครับ นี่นะครับแพ็กเกจของมันก็มีถุงมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่หนีบนะครับ อันนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะใช้ไมค์ตัวนี้รีวิวอ่าแกะกล่องขาตั้ง กล้องกันเลยต่อเลยนะครับ ผมว่าเสียงมันชัดดีครับโหลหนึ่งสองสามสำหรับท่านที่อยากจะซื้อนี่ครับผมว่าแนะนำซื้อได้เลยครับตัวนี้เสียงดีครับเสียงแบบออกชัดเจนมากเลยครับ นี่ฮะ สำหรับบางคนบอกว่าทำไมไม่ซื้ออันสามสี่ร้อยเลยนะครับ ก็เราตอนนี้เรากำลังยังมือใหม่อยู่นะครับเราก็ใช้ของที่มันประหยัดประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อของที่ว่ามันแพงมากนะครับสำหรับ ในช่วงนี้ช่วงใหม่ๆนะครับตอนรอให้เรามีรายได้รอให้เรามี เงินเยอะๆก่อนนะครับ นี่ครับ ขาตั้งนี้ก็ถือว่าไม่ ถือว่าไม่ขี้เหร่มากนะครับ นี่ครับโอ้ ใช้ได้เลยนะครับหกสิบกว่าบาทนะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แข็งแรงดีครับดูทนดีนะครับ นี่ครับ หกสิบเก้าบาทนะครับ มาตัวนี้มันจะมีของแถมอะไรบ้างครับนี่ครับตัวหนีบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับแข็งดูแข็งแรงเทียวนะครับแต่ ตัวนี้ครับแข็งดูแข็งแรงเทียวนะครับแต่ว่านี่ครับโอ้โหมีระดับน้ำให้ด้วยนะครับสำหรับราคาหกสิบเก้าบาทเนี่ย ถือว่าโอเคมากเลย
เลยครับเราก็จะมีเนี่ยครับขาโยกอย่างนี้ครับ ขาโยกโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับใช้ได้เหมือนกันครับเหล็ก ค่อนข้างแบบทนทานนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป ความสูงมาให้ดูนะครับผม หกสิบเก้าบาทถือว่าคุ้มนะครับดีกว่าเราซื้อสามสี่ร้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรา ยังไม่ค่อยมีงบนะครับสำหรับท่านที่แบบว่าไม่อยากจะเสียตังค์มากเยอะแยะมากมายอะไรนะครับก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ โอเคเลยนะครับเนี่ย